มื้อนี้ไปเลาะตลาดอีกแล้ว ได้บ่หลาย เงินบ่หลายมื้อนี้ ได้หมูแล้วก็เนื้องัวมาก้อย มาซอยจุ๊เนาะมื้อแลง มีผัก เห็ด เห็ดไอ้ผึ้งขม แมง ตัวเล็กได้หยังตัวเล็ก มีหมากลิ้นไหม้แหน่ หมากหุ่ง ผัก มะเขือนะ ตัวเล็กว่าเมื่อยย่างไว ตัวเล็กว่า กำลังย่างกลับห้องนะตอนนี้ เข้าซอยมาแล้ว ย่างกลับห้อง น้อยเดียว เบิดไปเจ็ดร้อยกว่าบาท เกือบแปดร้อยนะ เงินเงินพันหนึ่งเหลือ เหลือมาสองร้อยหกสิบบาท แหม ลงแต่ละเทื่อเกือบพัน